คุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุ๊บกับแล้ว
ใช่ มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วยค่ะคุณแม่คะ
ของแม่ แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอ่ะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ใช่ค่ะ ก็ เนี่ยเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
พยุงพยุง พอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
อืมค่ะ อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของน้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับบุ๊กล่ะคะ
ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมาก
ค่ะ ทรมานมากค่ะ เห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ค่ะ ใช่ ใช่
บุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะโอเค
ค่ะ ก็เลยมั่นใจ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
<chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกน่ะเห็นไหม
ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
<laughs> ช่วยพยุงเขาก่อนสัก 3 หรือ
อ๋ อค่ะ
4 ครั้งนะคะถึง
อ๋อค่ะ
จะว่าลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โห นี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
หน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ <chuckles> ค่ะ
อ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
อือฮึ ลุกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลุกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ลุกยาก ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
โอ้ยลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
100% เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเข่าแล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ขาพับอ่ะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้า ถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ใคร ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเอาไปทาน
นะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคส พี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ 2 ปีอะค่ะ
2 ปีนะคะแล้วก็ เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ
ตัวนี้ครับ
มีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูลมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะ
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเข่ามันบิดครับ
ตอนที่เราปวดอยู่ อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
ค่อยๆลุกนี้แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
อะฮะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืน5 วิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะ
นะครับ ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนน่ะค่ะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับ อาการที่ หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
อือฮึ 3กล่อง
อาการเหล่านั้นหายเลยครับ
หายเลย ทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่า วิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บๆอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
จ้ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่า มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อแล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกดีใจครับพี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้
อืม
เหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้
ครับผม ใช่
แฟนค่ะค่ะ
แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืมหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะเดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ๊ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวเนี้ยค่ะมันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวเนี้ยได้
ค่ะ
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ
อื
ครับผม
มค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา ดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืมน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะ
ปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
<coughs> ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
<laughs> กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า
ค่ะ
จะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ
<laughs> ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
มันรู้ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงๆ4 ชั้น5 ชั้นดูอ้าว
อือฮึ
ก็ดีนี่
เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้สบาย
ขึ้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได สบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะโอ้ค่ะ
ไม่ปวด เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับ
ยูทูบเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100% นะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับก็ ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้น นะครับ ก็ถือว่าอยากจะ สร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอน เอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ